ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับอาจารย์จงเฮงค่ะ ค่ะอาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นหมู่เนาะค่ะก็เอิ้นไปเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ เลขให้อาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่น ได้เลข ดี ถือถูกงวดเพิ่นว่าเนาะค่ะในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของอาจารย์จงเฮงสิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาค่ะเฮากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาจารย์จงเฮงพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาอาจารย์จงเฮงอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมาเอาแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขนี่แหละค่ะท่านผู้ชมอีกคือเก่าอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะเรื่องราวสิเป็นจังใดก็ให้อาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะฝันว่าจังไดคะอาจารย์
โอ้ยฝันเห็นหมู่เก่าแต่สมัยรุ่นน่ะล่ะ
ค่ะ
อัน <coughs> ฝันเห็นมันไป พ้อกันนี่ล่ะอยู่ จะเป็นเห็นกันอยู่ไสไปก็ไปนั่งคุยไปหยังกันเว้าไปเว้ามาเพิ่นก็เว้า เรื่องเพิ่นหูเด็กหูเบอร์เพิ่นได้มาเพิ่นว่า
อืมค่ะ
อันหวยคันใดมาก็บอกให้เฮาฟังนำในเด้อเว้ยว่า เฮาเคยไหลมานี่หมองนี่เข้า หลายงวดแล้วเด้ว่าซั่น
ค่ะ
ในความฝันได้นี่ เขามาหลายงวดแล้วเด้อเว้ยตัวลองเบิ่งนำเฮาแหน่หมอว่า
อืม
เออมึงก็บอกฟังแหน่คันมึงได้ตัวดีมาก็ได้ เฮามันก็บ่ฮู้คือตัวเว้ยตัวใดมาแต่ไสก็บอกให้กันฟังจังซี่แหน่แม่เว้ยมันจะแม่นหมู่ฮักหมู่แพงกันว่าซั่นดอก
ค่ะ
บัดนี้ มันก็เลยไปเอามาให้เบิ่ง มันเขียนใส่กระดาษไว้มันย้านมันลืม
โอ้เพิ่นเขียนไว้
เออ มันก็เลยปังมาให้เบิ่งนี่ล่ะเว้ยลองมึงนี่เด้อเว้ยเด้อ หาโตมักคันโตบ่มักโตกะแล้วแต่โตโตกะผ่านเด้อ นี่เฮาบอกโตให้โตลองมึงนำเฮาหาโตได้นำเฮาเฮาได้มาหลายเที่ยวแล้วมันว่า
ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยว่า เอามาให้เบิ่ง มันเป็น สามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด
เออ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้ เพราะว่าเพิ่นย่านเพิ่นลืม
เออ เพิ่นย้านเพิ่นลืมเพิ่นว่า
อืม
มันนั่นนี่อัน มันก็ได้ว่า กับซื้อเอาอีกในเด้อเว้ยเจ็ดแปดเจ็ดเก้านั่นน่ะเด้อมันว่า
อ๋อ
สามสามเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดนี่บาทท่านี่ ก็เจ็ดแปดนำแน่โอ้เจ็ดเก้านำแน่เด้อเจ็ดแปดเจ็ดเก้ามันว่า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเพิ่นว่าเพิ่นเบาตืม
เออ เพิ่นมันก็เลยบอกสองตัวเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สามตัวให้ตัวจับใส่จังสี่เด้อเฮ้ยเด้อมันว่า
อืม
ให้ตัวอาสามเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าน่ะก็ให้ตัวจับใส่คือกันนี่ล่ะเอาสามเอาสี่ใส่คือกันเด้อมันว่า
อ๋อค่ะ
จังสี่ละ
โต๊ะสีอะไรค่ะอาจารย์
ห่วย มันก็ออกสีแบบ อยากสีบ่ก็บ่แดงดอกเพราะสีอืดๆจั่งใดนี่ล่ะมันเบิ่งมันเขาเขียนไว้มันว่าเขาเขียนให้รุ่นตืบแล้วมันว่า
อ๋อเพิ่นแปลว่าสีอืดๆนี่ก็สิแปลว่าบ่บ่แจ้งปานใด
มันแกล้งอยู่แต่ว่ามันบ่แดงเข้มน่ะนะมันแดงแบบว่า
หรือว่า อ๋อ
แดงช้ำๆจางๆสิบ่คะอาจารย์
บ่คัก เออมันว่ามันเอามารุ่นแล้วมันว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่อาจารย์เพิ่นว่าสีอืด
เออเออสีอืด <laughs> นั่นล่ะก็ลองเบิ่ง
ๆค่ะ
สามเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดบาดนี้สองตัวเฮาสิบอกตัวเจ็ดแปดเจ็ดเก้าบาดนี้ตัวตัวเจ็ดเก้านั่นก็เอาสามเอาสี่ใส่ก็ได้มันบอกจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าจับให้เล่นสามตัวจั่งซี้เนาะนะโม
เออมันว่าให้จับเหรียญสามตัวเด้อมันว่า
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ หมู่นี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คะ
ห้วยยังอยู่ยังบ่ทันได้ตาย
อ๋อแบบว่าเพิ่นยังยังอยู่เนาะ
ยังบ่ทันได้ตายดอก อืมยังอยู่
เพิ่นได้บอกที่ไปที่มาของตัวเลขบ่คะ
บอกอยู่วันวันไปเอามานี่ถือคู่งวด
โอ้เพิ่นเพิ่นไปเอามาเพิ่นว่าเพิ่นถือทุกงวดในความฝัน
เออ มันว่าได้คู่งวดได้เฮ้ยลองมึงแหน่มันว่า
อ๋อ อ๋อ
นั่นล่ะ คือบอกนั่นล่ะ เอาอันสามเจ็ดเก้านำสี่เจ็ดเก้านำก็ได้มันบอกทิมถ่ายใส่จังซี่
ค่ะ
อ๋อ
บัดนี้ในความฝันน่ะอาจารย์ไปกับไผคะ
ก็ไปมันก็อยู่หลายคนอยู่ มันไปพ้อบังเอิญพ้อกันจักเป็นจั่งใดบันดลบันดาลไปพ้อกันนี่ล่ะกับพวกหมู่เก่าหมู่หยังนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมพ้อกันนั่น
เหมือนรวมกลุ่มจับกลุ่มกันคุยกันจั่งซี้อาจารย์ไปพ้อ
เออคุยเรื่องเด็กเรื่องเบอร์นี่ล่ะหมอ
อืม
ค่ะ
ว่า
ค่ะค่ะ
มันเอิ้นไปตำอิดนั่นมันว่ามานี่มานี่เฮ้ยมานี่ว่าซั่นมันควักไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ควักไปแล้วก็ควักไปบอกเลข
เออ เออ มันควักไปบอกเด็ก
อื มสูง
มันก็มันก็เคยบอกถูกอยู่เดะแตะกี้
อ๋อ
มีแต่ผู้หญิงแม่นบ่คะอยู่นำกัน
มีเทิงผู้หญิงผู้ชายนั่นล่ะอยู่เรือนเขาหั่นล่ะ
อ๋อ
เขาเอิ้นไปน่ะ
บ้านนี่ลักษณะบ้านเป็นบ้านจั่งใดคะอาจารย์ เป็นบ้านของหมู่เลยบ่คะหรือจั่งใด
เป็นบ้านของหมู่นี่ล่ะแต่ว่ามันก็คือขายบ่แม่นเรือนมันหลังเก่านะจักว่าแม่นหัดแต่ว่าเขาในในในความฝันนั่นก็ว่าเรือนเขาหั่นล่ะ
อืม
แต่ในความฝันเขานั่น
ก็เป็นเป็นบ้านของหมู่
แม่น
เป็นบ้านสองชั้น
อืม
อืมเพิ่นก็คุยกันอยู่ตารางเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าสองตัวก็ซื้อเบิ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่ล่ะ
ค่ะเอาไปตัดเลนเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้านี่บ่ได้ตัดดอก
เป็นเลขมากของอาจารย์บ่
เลขมักนี่ก็เก้าศูนย์หนึ่ง
เลขมากอาจารย์เก้าศูนย์หนึ่ง
เออ
เก้า
ค่ะ
ศูนย์
แต่ว่าอาจารย์เคยบอกเขาเนาะ
อืม
ส่วนตัว
ตัด
เก้าศูนย์
ของอาจารย์ค่ะ
ตัดเลนก็ได้เนาะ
เออเก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ล่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งนี่ตัดเลนก็ได้ แม่นค่ะ
ค่ะ
อืม
ตัดเลนไป
มักหันมักกะมักหกเจ็ดกะตัดเด่นเอาก็ถืออยู่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าสูตรนี้ก็ว่าเก้าว่าศูนย์หนึ่งนี่ล่ะเก้าศูนย์หนึ่งเฮาก็ซื้อไป
ค่ะบ่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ไปจั่งซี้ล่ะก็หนึ่งสองไปคันถ้าสิเล่นไปเว้าหลายมันสิหลาย
ค่ะ ค่ะก็
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะเพิ่นสิตัดเอาเนาะ
อืม เออเดี๋ยวแต่เพิ่นสิตัดเอาว่าเก้าศูนย์หนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เด็กมักแห้งแม่นบ่อาจารย์
เออก็มักอยู่
ค่ะ
อืม แต่ว่าฝันไว้หลายคืนแล้วล่ะตัวอัน
บ่แม่น ตัวฝันเห็นหมู่นี่บ่
บ่ตัวนี้ฝันเมื่อคืนนี้ตัวฝันว่าหมู่มันเอื้อนไปเอาเด็กนำมัน
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวอันหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้านี่ซื้อเบิ่ง ซื้อทิ่มไว้ตัวนี้มันก็เคยเข้าอยู่ตัวนี้
ค่ะ เคยเคยเข้าอยู่บ่อาจารย์
ค่ะ
เออ
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์นี่ฝันเห็นหมู่ไปพ้อกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มคุยกันเรื่องเลขบ่อาจารย์
แม่น มันเอื้อนไปก็มันควักไปว่าให้ไปหามัน มันก็เลยเว้าเรื่องเลขเอาให้เบิ่ง เฮาไปเอามามันว่า มันไปเอามาแต่ไสดอกมันว่าก็บ่ได้ถามมันว่าไปสอมาแต่ไสมันว่ามันเคยได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเคยถือเพิ่นว่า
อืมสองตัวก็ลองเบิ่ง
ไปเอามายามใดก็ถือเพิ่นว่า ในความฝันนั่นเพิ่นว่าเพิ่นถือ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่านี่ละ เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ล่ะแต่
ค่ะ ความฝัน
ค่ะ
ว่าสามตัวจับใส่คือมันบอกนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สามเจ็ดแปดสามเจ็ดเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ค่ะ
สี่สี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้านี่ล่ะ
สี่เจ็ดแปด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็ มีซ้ำนี่ล่ะก็บ่มีหยังหลายหรอกแต่ว่า
เหตุส่วนตัวของอาจารย์เนาะ
หามักก็ให้เพิ่นจัดนะหาพวกเพิ่นเบิ่งเด้อว่าเพิ่นถืออกถือใจก็ให้เพิ่นจัดเบิ่ง
ค่ะเหตุ
คันเพิ่นว่าหลายโตก็ให้เพิ่นเลือกเอาติละผู้ใดเพิ่นมักตัวใดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะคันบ่มากกะผ่านเนาะ
ค่ะ
เออคันบ่มักก็ผ่านคันเพิ่นว่าเออมักนำเพิ่นอยู่เว้ยตัวนั้นตัวนี้ก็ให้เพิ่นเลือกเอา
ค่ะค่ะ
ส่วนตัวของอาจารย์นี่ก็ เก้าศูนย์หนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
สี่หนึ่ง
อืม
สี่ห้าสองสี่สองห้าเนาะอาจารย์เนาะ
เออหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะอาจารย์
บ่บ่มีดอกมีซ้ำนี่ล่ะคันมักก็จัดเลือกเอาเด้อ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นหมู่เนาะค่ะหมู่เพิ่นบอกเลขเอิ่นไปควักไปเพิ่นก็บอกเลขเนาะค่ะ เลขหมู่เพิ่นบอกเนาะค่ะก็สามเจ็ดแปดสามเจ็ดเก้า สี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ ค่ะ ตัวเลข ส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะ ส่วนตัวของอาจารย์จงเฮงก็เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสี่สองห้าค่ะ วันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆแห้งๆปังๆ ไปกับความฝันของอาจารย์จงเฮงค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ